สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้านเกมเมอร์ Channel นะฮะ หลังจากที่ผมติดธุระไปต่างจังหวัดหลายวันก็ไม่ได้อัพคลิปเลย คุณผู้ชมอาจจะหายไปบ้างอาจจะเอ้ยพ่อบ้านเกมเมอร์ทำไมไม่อัพคลิปเลยวะอะไรประมาณนี้ โอเคครับผมกลับมาแล้ว <laughs> วันนี้ผม ปรับแผนครับหลังจากที่แผนที่แล้วไอ้523 SW ของน้องตังที่เขาแจกให้แผนดาวทองเขาอะ ระดับฝีมืออย่างผมเอามาเล่นแล้วมันมีบางเกมที่บุกไม่ขึ้นท่านผู้ชมไปเจอแบ็คแบบโหดๆ ขึ้นเกมไม่ได้ เอา ปีกเนี่ยมันเอาบอลไปเปิดให้ไม่ได้ประมาณนั้นครับบางเกมเนี่ยมีปัญหามากบางเกมนี่ไปไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย ผมก็เลย แล้ว มันเป็นอย่างนี้คือ ผมไปเล่นกับเพื่อน เพื่อนชวนเล่นมาแล้วก็ผมไปเจอสถานการณ์เดียวกันเลย ก็คือผมเอาปีกขึ้นไปเปิดไม่ได้นี่แหละผมก็เลย ใช้เพื่อนนี่แหละเป็นกรณีศึกษานะผู้ชม ผมก็เลยไปคุยกับเขาว่าเอ้ย ทำยังไงดีวะ มันก็บอกว่า ลองเอาตัวอะไรไปซ้อนปีกดูสิ ลองหาตำแหน่งไปซ้อนปีกดู RM ก็ได้ RM ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย RWB ก็ได้แล้วก็มี RB อีกสักตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะ ผมก็เลยนี่ครับปรับจนได้ฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันมันเป็นแผนที่ปรับจากแผนที่แล้วหน่อยหนึ่ง แต่ว่ามีประสิทธิภาพสุดๆไปดูกันเลยครับนี่แหละ ไม่มานี่ครับ มันจะกลายเป็น 5113 SW นะครับผม ก็กองหลังจะมี 5 ตัว เป็น RWB LWB LCB RCB แล้วก็ SW 1 ตัว ซึ่งไอตัวสูงๆนี่มันคือ LCB นะครับผมลากมันขึ้นมาเพื่อให้มันช่วยประคองกลางด้วยอะไรประมาณนี้คือ ก็ไม่อยากให้มันเป็นกลางรับไปเลยอะอยากให้มันเป็น เซนเตอร์นี่แหละ ผมก็เลยลากมันขึ้นมาสุดเลย นั่นแหละครับแล้วก็จะเป็น CDM ตัวหนึ่ง CDM ซึ่งจากเดิมจะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้ผมก็ลากมาอยู่กลางซะเลย นี่ แล้วก็เพิ่ม ไม่เพิ่มดิ ย้าย LDM ตรงนี้เนาะ ของเดิมอ่ะ LDM จะอยู่ตรงนี้เนาะผมเปิดให้ดูเลยกันนี่ของเดิมฮะ ผมก็ย้ายเข้ามาเป็น RM ตรงนี้ ส่วน 3 ตัวหน้าเนี่ย 3 ประสานตัวหน้าเนี่ยเหมือนเดิมครับ เป็น RW ST LS เหมือนเดิมครับ ตำแหน่งเนี่ย LS เนี่ยควรจะหาตัวที่โหม่งดีๆ เพราะว่าตำแหน่งโหม่งมันคือตำแหน่งตัวโหม่งครับ ผมจะใช้โคลเซ่โทนี่ ดร็อกบา มากิน็อก ประมาณนั้นฮะ ST เนี่ย แล้วแต่เกมเลยครับว่า อยากเล่นแบบไหน บางเกมอยากแบบเอ้ยอยากแทงบ้างอะไรเงี้ยอยากแทงทะลุช่องบ้าง ผมก็จะจับพวกซัวเรส มันจะมีใครแล้ววิ่งทะลุช่องได้ดี มีซัวเรส มีมาโครอยส์ มักซิยาวตัวนี้ เลวานดอฟสกี้ เมยังก็ได้ฮะ แล้วตัวเปิดก็จะเป็นนี่ครับ โรนัลโด ลุยฟิโก้ กาก้า เจอร์ราร์ด อีเดนอาซาได้หมด ตัวที่เขามีอะไรนะ เดี๋ยวเข้าไปดูให้ ตัวที่เขามี นี่ครับ อ้าว ตัวนี้ไม่มีนี่ โรนัลโดไม่มี ผมก็เอาเปิดมาตั้งนาน ท่านผู้ชม ทำไมอยู่ดีๆ โรนัลโดไม่มี เหมือนจะมีไม่ใช่เหรอ เอาไปดูฟิโก้ก็ได้ครับ เล่นเองก็งงเองละอะ นี่ฮะ มี ball passer ครับ ball passer กับ pass middle master สองอันนี้ คือปีกเนี่ยต้องมีอย่างนี้ครับ แล้วก็ เปิดบอลรวมให้ได้100ครับ นี่ฮะ ซึ่งฟิโก้เขาเกินไปแล้ว112 มันก็โอเคอะเอาแค่สัก100ก็พอดีแล้วท่านผู้ชม ไม่ต้องไปอะไรมาก ที่ผมใช้ฟิโก้ก็ เนี่ยฮะ ผมเห็นความแข็งแกร่งเขา ผมก็เลยเอามาใช้แค่นั้นเอง แต่ว่าถึงเวลา สู้อาราบาไม่ได้เลย อาราบา โรเบโต คาร์ลอส แดนนี่ อัลเวส มัชเมโล มาเซโล <laughs> สู้ไม่ได้อยู่ดีครับ ต้องต่อบอล ต้องหาช่องให้เขาวิ่งไปอยู่ดี ซึ่งนี่ฮะ ผมมีตัว สำรองอีกตัวหนึ่งก็ยังไม่ได้ขายนะครับ มาตินกัมปีเตอร์เซน เดี๋ยวผมจะไปเอาให้ดู กัมปีเตอร์เซนเนี่ยเขามีอะไรเนาะผมก็จำไม่ได้ ไหนล่ะ หาไม่เจอ นี่ ปีเตอร์เซนเขามีไอ้นี่ฮะ Pass Middle Master ฮะ แล้วก็ ค่าเปิดบอลเขานี่โหดมาก นี่ครับ 106 เป็นนักเตะราคาถูกเปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม แล้วก็4ดาวฮะ เป็น4ดาว ก็ ปลด ตอนนี้ปลดอยู่ฮะ <laughs> ก็อาจจะเอามาใช้อีกทีก็ได้ไม่แน่ใจ แล้วแต่สถานการณ์ท่านผู้ชม แล้วแต่ว่าวันดีคืนดีอยากจับมาเล่นก็เอามาเล่นได้ อ่ะไปทั่วละมา ทีนี้มาต่อกันที่แผน tactic เดี๋ยวผมลืมเปิดลูกศรให้ดู ลูกศรเนี่ยผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะท่านผู้ชม ผมใช้ตามนิสัยนักเตะของเขาอ่ะ ไม่ได้ปรับจริงๆผมไม่ได้ปรับเลย นี่ฮะเกมรับเป็นอย่างนี้ อ่ะมาดูในส่วนของ tactic ที่ผมใช้ จะใช้แบบเดิมก็ได้ครับใช้แบบเดิม แต่มันติดตรงที่ว่าถ้าใช้แบบเดิมเนี่ย ปีกขวา RW อ่ะ เขาจะวิ่งหุบเข้าในแปลกๆไงไม่รู้ ผมก็เลยมาปรับนี่ใช้เป็นของผม 8545 7929 45 49 39 79เล่นตามแผนเกมรุกตามแผนครับเกมรับอิสระแนวโน้มของทีมก็ซ้ายสุด นั่นแหละครับ มันจะเป็นแบบ มันยืนเป๊ะๆดี แล้วก็ของผม tactic ผมจะเป็นแบบ เฉพาะตัวนะ เฉพาะตัวคืออะไรคือไอการไล่บอล79เนี่ย ถ้าท่านผู้ชมใช้ไม่เป็นเนี่ยโอ้โหหลุดกระจายครับผมแนะนำว่าถ้าใช้ไม่เป็นนะผมแนะนำให้ปรับสัก50 49 50พอละ อย่าดันมาสูงอย่างผม ผมชอบใช้อย่างนี้เพราะว่าเวลาที่นักเตะคู่แข่งได้บอลเนี่ย ตัวนักเตะเราจะวิ่งไปประชิดทันทีเลยครับ ทีนี้พอนักเตะเรามันวิ่งไปประชิดเนี่ย ผมจะกด เป็นจอยผมจะกด R2 เพื่อให้มันขวางไว้อะ ให้เขาขวางทางวิ่งไว้ นั่นแหละครับ ก็ ถ้าคนที่บังคับไม่เป็นเนี่ย คุณจะกดแย่งบอลทันทีแล้วมันพรวดแล้วมันจะหายทันทีเลยนะ มันคือความเป็นความตายทันทีเลยนะตรงนั้นน่ะถ้าเกิดคุณพรวดถ้าเกิดปรับถ้าผมอ่ะ นั่นแหละครับผมก็เลย ถ้าใช้ไม่เป็นแนะนำให้ปรับสัก49โอเคเหลืออะไรอีกไหม เหลือ AI ครับ มีหลายคนแล้วบอกว่าพี่โชว์ AI มั่งดีเวลา รีวิวแผนอะอะไรประมาณนี้อ่ะนี่เลยฮะ ผม ทุกอย่าง auto ครับยกเว้นเปลี่ยนตัว ผมใช้เป็น Airball Only แล้วก็นักเตะเปลี่ยนตัวเองก็ใช้เป็นบังคับเองครับ เพราะว่า เหมือนคอมเขา มันเปลี่ยนให้ไม่ทันใจผมอ่ะ อย่างวิ่งไล่อยู่แล้วมัน เปลี่ยนไม่ได้ท่านผู้ชม บางทีผมกด สี่เหลี่ยมเพื่อให้เพื่อนไปแย่งแล้วก็ผมจะบังคับอีกตัวไปเนี่ยมันทำไม่ได้ครับมันทำยาก แล้วก็เวลาที่บอลลอยมาเนี่ย มันไม่เปลี่ยนให้อะไรประมาณนี้ผมก็เลยเนี่ยบังคับเป็น Airball Only กับบังคับเอง โอเคครับทีนี้ มาเราจะมาดูวิธีการรุกวิธีการรับกัน โอเคผมจะรวมเฉพาะไฮไลท์ที่ผมได้ประตูและเสียประตูนะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย มาดูลูกแรกจังหวะได้ประตูของพ่อบ้านเกมเมอร์นะครับผมนอยเออร์ฝากไปที่ลุยฟิโก้ลุยฟิโก้ฝากไปให้โรนัลโดโรนัลโดใช้หัวฝากไปที่โคลเซ่ยึกยักล็อกหนึ่งทีนะครับผม แล้วตักให้โรนัลโดครับโรนัลโดก้มหน้าก้มตาวิ่งเข้าไปเปิดนิ่งๆให้โทนี่โขกยังไงก็รับไม่ทันนะฮะ แล้วเขาก็แสดงออกบ่งบอกถึงความดีใจกระโดดถีบขาคู่ไม่โดนใครเลยนะครับ ลูกนี้ตัดบอลได้ด้วยบอดแมร์จากท้ายสนามฝากไปให้หลุยฟิโก้ฝากโรนัลโดฮะโรนัลโดมาด้วยความนิ่งครับวิ่งวิ่งแล้วแทงไปให้โคลเซ่ฮะโคลเซ่กระชากอีกหนึ่งทีเห็นเพื่อนอยู่ตรงนั้นก็เลยเอาเท้ายันให้โทนี่ยิงเข้าไปตุงตาข่ายนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าดีใจนิสัยไม่ดีนะฮะโดดเข้าไปข้ามหัวไปแล้วนะครับยังไงก็ถีบไม่โดนนะฮะยากจริงๆมาดูจังหวะนี้ครับ เทอรี่ตัดบอลได้กลางสนามแล้วถามบอดแม่ว่าเอาบอลไหมบอดแม่เอามาแล้วฝากไปที่โรนัลโดฮะ โรนัลโดล็อกหนึ่งทีแล้ววิ่งไปข้างหน้าเห็นดาบิดซิลบาก็เลยเปิดให้บอกเอาไปโหม่งซะ ความสูง170เซนไม่เป็นปัญหาครับขอแค่เปิดมาข้าก็โหม่งได้ ดาบิดซิลบาไม่ได้กล่าวผมกล่าวเองฮะ ฉากนี้เป็นการทำประตูของพ่อบ้านเกมเมอร์อีกครั้งนะครับ บอลอยู่ที่ดาบิดซิลบาก็เลยฝากมาที่โรนัลโดจะกระชากแต่ไม่ได้ครับโดนแซะออกไปก็เลยตามไปเปิดด้วยเท้าซ้ายนะครับให้โคลเซ่ยิงเท่ๆด้วยเท้าขวาตุงตาข่ายนะครับผม ลูกนี้เป็นการทำประตูโดยการต่อบอลของพ่อบ้านเกมเมอร์นะครับบอลอยู่ที่หลุยส์ฟิโก้ครับจ่ายไปที่โรนัลโดแล้วแทงไปให้ดาบิดซิลบาฮะแล้วแทงให้โคลเซ่โคลเซ่จ่ายหักกลับมาให้ซิลบาแล้วสับด้วยเท้าขวาลูกไหลเข้าประตูไปแล้วนะครับ ฉากนี้เป็นการเปิดมุมโดยหลุยส์ฟิโก้นะครับผม เป้าหมายอยู่ที่เซอร์จิโอรามอสไม่ได้โหม่งนะครับโคลเซ่เห็นโล่งๆว่าจะโหม่งแต่เท้ามันไปก่อนนะครับผม <laughs> เกมที่แล้วชนะไป 4-0 นะครับผมมาดูเกมนี้กันบ้าง มาพ่อบ้านตัดบอลได้กลางสนามโดยเทอรี่จ่ายไปให้เดรอสซี่แล้วไปที่เจอราร์ดครับเจอราร์ดเห็นซัวเรสว่างก็เลยแทงไปให้ซัวเรสฮะซัวเรสบอกโดไม่ต้องเดี๋ยวน้องเปิดเองครับเห็นโทนี่อยู่ตรงหน้าประตูก็เลยโยนเข้าไปให้โหม่งง่ายๆนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับแสดงออกด้วยความดีใจใช้ท่านิสัยไม่ดีแต่ซัวเรสวิ่งมาแท็กก่อนฮะไม่ได้ถีบใครอีกแล้วครับ มาดูฉากเสียประตูของพ่อบ้านกันบ้างครับบอลอยู่ที่เมสซี่ยึกยักหนึ่งทีแล้วใส่เต็มที่โดยเท้าซ้ายยังไงก็รับไม่ได้แน่นอนฮะลูกนี้ โอ้โหยิงอะไรแรงขนาดนั้น และแล้วพ่อบ้านก็ต้องพบเจอกับความพ่ายแพ้อีกครั้งในนาทีที่111นะฮะบอลอยู่ที่โอเว่นครับโอเว่นแทงทะลุทะลุนู่นไปถึงเนม่าฮะเนม่าก็เลยปั่นโค้งด้วยเท้าขวาชนเสาเมสซี่ซ้ำเข้าไปอย่างง่ายครับผม เรียบร้อยฮะนาทีที่ 114.02 นะครับเมสซี่ยิงเข้าไป เกมที่แล้วพ่อบ้านเกมเมอร์แพ้ไปนะฮะ ก็เลยมาเริ่มใหม่กันที่เกมนี้ครับไม่เป็นไรเอาใหม่ดีกว่าบอลอยู่ที่กาก้าครับจ่ายไปให้โรนัลโดฮะ โรนัลโดวิ่งไปทงๆมองแล้วโยนโด่งๆให้โทนี่โมงกระแทกพื้นโกนี่ล้มทั้งยืนเลยครับผม มาดูฉากการทำประตูจังหวะนี้กันครับผมบอลอยู่ที่โรนัลโดฝากไปที่กาก้าแล้วฝากมาที่โรนัลโดอีกครั้งหนึ่งโรนัลโดจะฝากคืนให้กาก้าแต่กาก้าก็ยังได้อยู่นะฮะโรนัลโดก็เลยนั่นแหละครับโยนหักข้อเข้าไปโทนี่โหม่งง่ายๆตรงนั้นไม่มีใครประกบเลยนะฮะ ฉากนี้บอลอยู่ที่กาก้ายึกยักยึกยัก2ทีแล้วจ่ายไปให้เดรอสซี่ฮะแล้วฝากมาที่กาก้ากาก้าก็เลยฝากเดรอสซี่อีกครั้งหนึ่ง โอ้โหลูกมั่วแกนี่ได้ใจจริงๆเลยยิงด้วยเท้าขวาตุงตาข่ายไปแล้วนะครับ มาดูฉากเสียประตูของพ่อบ้านเกมเมอร์กันบ้างครับบอลอยู่ที่คานาวาโรยึกยักหนึ่งทีแล้วฝากไปให้ซัวเรสโยนไปให้โกเมสก็ยังได้บอลอยู่นะครับแล้วสับด้วยเท้าซ้ายบอลไหลเข้าระหว่างเสาไปแล้วนะครับ ฉากต่อไปนี้พ่อบ้านเกมเมอร์เพิ่งเคยเห็นในปีนี้นะฮะมาดูกันบอลอยู่ที่ฟิลิปลามจ่ายไปที่โรนัลดินโญ่ จ่ายไปโรนัลโดตอกส้นไปให้โรนัลโดอีกครั้งหนึ่งโอ้ยงง นั่นแหละฮะ โรนัลโดเขาเปิดมาแล้วก็ อีกฝ่ายเขาโหม่งเข้าประตูให้นะฮะก็ยังอุตส่าห์ดีใจนั่นนะกระโดดถีบโทนี่บอกทำไมเมื่อกี้ไม่โหม่งนะครับ เกมนี้พ่อบ้านเกมเมอร์ออกนำเร็วตั้งแต่เขี่ยลูกกลางสนามครึ่งแรกเลยนะครับผม โรนัลโดฝากบอลมาให้ลุยฟิโก้ครับลุยฟิโก้โยนยาวไปให้ที่โรนัลโดใหม่ โรนัลโดเปิดเข้าไปให้ซัวเรสโหม่งเชดเข้าประตูนะครับ พ่อบ้านเกมเมอร์เหมือนเดิมครับต้องดีใจแบบท่าเกรียนๆนะฮะ หลังจากที่พ่อบ้านเกมเมอร์นำไป1ลูกนะครับก็ยังมีกำลังใจฮะบอลอยู่ที่โรนัลโดครับโรนัลโดกระชากไป1ทีฮะแล้วโยนไปให้มากิน็อกไม่ได้โหม่งครับบอลตกอยู่ที่บอดแมร์ฮะบอดแมร์โดนแซะบอลไปอยู่ที่ซัวเรสใส่ด้วยซ้ายสำเร็จไปอีก1ลูกนะครับผม มาเริ่มกันที่เกมใหม่นะครับบอลอยู่ที่โพดอสกี้ฮะ ดักบอลได้โดยโรเบโตคาร์ลอสไปที่กาก้าฮะดร็อกบาอีกครั้งหนึ่งแทงไปโรนัลโดครับโรนัลโดวิ่ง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 ครับวิ่งแล้วจ่ายไปหนึ่งทีพี่แกก็ใส่ไม่ยั้งประตูจะพังเอานั่นน่ะ ฉากนี้ทุ่มบอลโดยกาก้านะครับโรนัลโดตอกส้นให้ด็อกบาวนออกมา ฝากไปที่กาก้าอีกครั้งหนึ่งกาก้าว่ายังไง ล็อกหนึ่งทีแล้วแทงมาให้ด็อกบา โยนไปโด่งๆให้โทนี่ได้โหม่งมันก็ไม่เหลือสิครับจังหวะอย่างนี้ เหมือนเดิมครับแกว่งแขนดีใจด้วยท่านิสัยไม่ดีฮะวิ่งไปถีบกรรมการครับไม่โดนนะฮะ <laughs> มาดูอีกหนึ่งจังหวะครับบอลอยู่ที่โรนัลโดครับยืนนิ่งฮะรอเขาเข้าบอลแล้วฝากไปที่ตอตตี้ฮะตอตตี้ฝากไปที่ฟิโก้ครับลุยฟิโก้ยึกยักหนึ่งทีหมุนครับหมุนแล้วแทงไปให้ตอตตี้ครับ โหม่งเข้าไปอย่างนี้โคลเซ่นี่บอกชิวๆนะครับผม และนี่ก็คือไฮไลท์การทำประตูจากแผน 5113 SW นะครับผม ยังไงถ้าถูกจิตชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผม ยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ผมไม่ได้อัพคลิปเลยหายไปหลายวันด้วยแหละ พอดีผมติดธุระต่างจังหวัดนะครับผมต่อไปก็จะพยายามอัพคลิปให้บ่อยๆนะฮะ ก็จะหาเทคนิคหาอะไรมาเรื่อยๆแหละ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมไปแล้วนะสวัสดีครับ